สวัสดีเพื่อน Summoners War นะครับผมวันนี้ก็มีการอัปเดต patch มาแล้วนะ หกจุดสี่จุดศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยมีอะไรมาบ้างนะครับผมอันแรกคือภารกิจรายวันนะ ภารกิจรายวันเราจะทำวันหนึ่งได้ประมาณร้อยแต้มนะผมก็เลือกเอานะจะทำอะไรนะครับผมซึ่งร้อยแต้มปุ๊บเราจะได้อะไรเราก็จะได้ คัมภีร์ข้ามขีดจำกัดนะครับผมวันละสองม้วนเองนะเศษมันนะครับผมเมื่อครบสามร้อย เศษมันก็จะสามารถเปิด ห้าดาวได้หนึ่งตัวเป็นห้าดาวแท้ด้วยนะครับผม ซึ่งสกอร์เนี่ยมันจะมีแค่ห้าดาวธาตุ น้ำลมไฟนะครับผมไม่มีแสงมืดนะอ่า ส่วนตัวต่อไปที่มานะครับผมก็คือระบบ Arena นะครับผม World Arena เข้าไปแล้วก็ Battle สองสองนะครับผมเราจะเชิญเพื่อนมาเล่นหรือว่าเราจะหาแบบสุ่มๆเอาก็ได้นะครับเป็นใครก็ได้อะไรแบบนี้มาอยู่ในทีมเราอีกคนนึงนะครับผมนี่นะอ่าแบบนี้ก็เล่นได้นะครับนี่ยังไม่เล่นให้ดูใครจะไปเล่นก็ไปเล่นได้นะครับผม อันนี้ก็ต้องร่วมมือกับทีมเพื่อนเรานะครับ ส่วนต่อไปไอ้สกอร์ข้ามขีดจำกัดนะมันจะมีกิจกรรมให้เราด้วยนะครับผมนั่นคือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมเจ แจกนะครับผมชิ้นส่วนนะครับผมข้ามขีดจำกัดนะโอ้โหได้จากรายวันมาแล้วใช่ไหมสองแล้วก็ มีภารกิจให้ทำนะครับผมเมื่อครบร้อยแต้มแล้วก็มารับสายฟ้านะครับผมห้าสิบแล้วก็เงินอีกแสนหนึ่งนะครับผมแล้วก็นี่นะ ทำเสร็จหนึ่งครั้งก็คือภารกิจรายวันหนึ่งครั้งก็จะได้นี่นะ เศษมันอีกห้า สองก็ได้ห้านะครับผมสามก็ได้สิบ ห้าก็ได้สิบนะครับผมเจ็ดครั้งก็ได้สิบห้า สิบครั้งสิบห้า สิบห้าครั้งยี่สิบแล้วก็ยี่สิบครั้งได้ถึงยี่สิบม้วนเลยนะครับผมเป็นเศษมันนะอันนี้ต้องเก็บให้ครบสามร้อยครับได้ห้าดาวแท้ก็คุ้มอยู่นะเพื่อนคุ้มที่จะเก็บเนี่ยมันก็จะบอกนี่นะ เมื่อครบสามร้อยแล้วนะก็สามารถเปิด monster ได้นะครับผมธาตุไฟน้ำลมนะครับผมเป็นห้าดาวแท้นะครับห้าดาวแท้คือมันไม่ม่วงแน่นอนเพื่อนๆตรงนี้ดีหน่อยนะครับผม โอเคเรามาดูกิจกรรมกันนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรม Party Devimon นะครับผมการที่เราจะได้ เป็นแต้มมานะครับผมอันแรกเลยนะครับก็คือผ่านภารกิจรายวันนะครับผมหนึ่งภารกิจ ต่อวันก็จะได้ประมาณสองร้อยแต้มนะครับผมใช้สายฟ้าหนึ่งหน่วยนะครับผมก็จะได้มาหนึ่งแต้มส่วนตรงนี้เป็นการได้รับคิดตันนะครับผม หนึ่งร้อยเม็ดได้สี่สิบคะแนนนะครับผมส่วนคะแนน point ที่มันจะให้สูงสุดตรงนี้นะมันจะให้แค่ ห้าพัน แต้มนะครับผมส่วนใช้ไปหนึ่งร้อยเม็ดนะครับผมก็จะได้สี่สิบแต้มนะครับผม ได้แต้มสูงสุดก็ประมาณ ห้าพัน แต้มนะตรงนี้นะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าได้จนแบบ ล้นนะครับผมมันจะมี limit นั่นเองนะ ส่วนแต่ละแต้มมันจะได้อะไรมั่งก็จะประมาณนี้นะพันแต้มก็ได้สกอร์ส้มนะครับผม สองพัน สามพัน เลเวลมอนได้เท่าไหร่เนี่ย สามพัน หกพัน เก้าพัน นะโอ้โหแจกมากเลยโอ้โหสกอร์แจกกระจายแล้วผมแมตช์นี้ เลเวลมอนนี่ดีมากเลยนะต้องใช้เยอะมากเลยนะโอ้โหน่าจะมีห้าดาวกันหลายตัวนะผมแจกสกอร์ส้มเยอะขนาดนี้ โอ้ ได้ scroll ไอ้นี่ด้วยนะครับผมวิวัฒนาการต้องห้ามก็คือทำ monster เราเป็น หก ดาวเลยนั่นเองนะ โอ้โห รู้สึกจะเป็นทุกๆ สามพัน ใช่ไหมได้เดวมอน เออ แล้วก็โอ้ มี สองหมื่น ด้วยผมได้หินส้มหนึ่งก้อนเอาไปเลือกเอานะครับผม แล้วก็มี สองหมื่นสองพัน นะครับผมได้ โอ้ scroll แสงมืดด้วย โอ้ แล้วก็มี artifact ให้เราเลือกด้วย แจมๆครับผม อื้อหือ มีเพชร โอ้ มี legend ให้เราด้วยนะครับหนึ่งม้วนนะครับผมจาก สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ สามหมื่น ก็ได้เดวมอนนะครับผม อื้อหือ แจม ต่อมาก็จะเป็นฉลองเปิด ทดลองนะครับ World Arena แบบ battle สองสองสุดพิเศษนะครับผม โอ้โห แจ่มมากนะครับผมอันนี้ ไปดูซิได้อะไรนะครับผม โอ้โห ตี Arena สิบ ครั้ง หรือนะครับผมใช้ตี World Arena นะครับผมประมาณ ห้า ครั้งนะ World Arena ก็จะได้สายฟ้า ห้าสิบ นะครับผม แล้วก็ เพชรอีกนะครับผม หรือว่า mana เรา หนึ่งแสนนะครับผม แล้วก็ <laughs> มีเหรียญไว้แลกของรางวัลอีก ยี่สิบ นะครับ เปลี่ยนทุกวันนะตรงนี้รีทุกสี่ทุ่ม แล้วก็เก็บสะสมแต้มทั้งหมดแล้วจะมีของรางวัลให้นะครับผม วิธีเก็บก็ชนะการต่อสู้ใน Arena ได้สามแต้มนะ World Arena ตีชนะนะผมได้สิบแต้มนะ แล้วก็ battle สองสองนะครับผมตีชนะก็จะได้ถึง ยี่สิบ แต้มเลยนะครับ โอเคมาดูกันซิเป็นอะไร โอ้โห พันแต้มได้ legend เลยเหรอครับเนี่ย โอ้ ก็ดีนะ อันนี้เออแจก scroll เท่าไหร่เนี่ย ก็มีอย่างละห้ามีเหรียญ โอ้ ได้อยู่ครับผม แล้วมีส่วนกิจกรรมส่วนที่สี่ก็จะเข้าเล่น World Arena แบบ battle สองสองสามครั้งก็จะได้ออร่ามาหนึ่งอันนะครับผม ส่วนส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตี Arena ผู้ท้าชิงนะ ตีหนึ่งตัวก็จะได้ห้า scroll ส้มเลยนะครับผม ซึ่ง มันก็จะให้เราตีเพียงครั้งเดียวนะครับผม ก็จะไม่ได้แจกอีกนะตรงนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ หกจุดสี่จุดศูนย์ นะครับ